เฮ้ยโป้งมึงไงนี่ดิ
ระวังแมงกะพรุน
อะไร
หลบเราจอดเฮ้ยหันหลัง เก็บไว้ก่อนไอ้สัตว์มึงในตัวดีเลยหายไปที่
อะไร
อะไร
หายไปพร้อมกระเป๋าเลยนะส้นตีน
กูจะแบกวันนี้อ่ะไอ้เหี้ยมาด่านสี่
มาดิ ไอ้เร็ว เฮ้ยไอ้เร็ววิ่งเร็วหน่อยเฮ้ยอย่าถ่วงเฮ้ยเร็วคนเขาไปข้างหน้าหมดแล้วเร็ว
โอ้โหเมื่อวานตี้นวลผมเป็นคนแบกผมพูดจริง
เอาผ้าแบกตัวเองให้ขึ้นก่อนตอนนี้จากเขา
ๆอืม
โอ้โหโอ้โห
เอ้ยอย่ากระโดดนะอย่ากระโดดนะ
โอ้ โอ้
โป๊
อย่า
เฮ้ย
ยเหี้ยปุ๊บ
กลัวอย่ากลัวอย่ากลัวโป๊อย่ากลัวเดินไปดิโก้
พี่บ่าวเป็นไร
มึงอย่าตกโป๊ของอยู่กับมึงหมดเลยโป๊ เออมันปีนไงปีนยากอยู่นะ
เออ
ฝั่งอย่าตุยนะ
โป๊ปีนยากนะปีนยากนะกูบอกก่อนปีนยากนะ
มันปีนได้จริงๆหรอตรงนั้นน่ะ
โป๊เว้ยโป๊ตายแล้วเจอกันแล้วเจอกันเจอกัน
พี่บ่าวไปทางขวาดีกว่าปะ เออผมว่าตุยว่ะ
เจอกันโป๊ไอ้โป๊
ปัง
ไอ้โป๊ไม่รอแล้วไอ้โป๊ไม่รอแล้ว
ปัง ลาก็เฮ้ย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 
เฮ้ยโป๊ไม่รอแล้ว ไอ้โป๊ไอ้โป๊
เช็ดหัว
เฮ้ย
รู้เรื่อง
เฮ้ย เฮ้ยไปทางขวาพี่บ่าวดีกว่าแล้วปลอดภัย
หาที่นี่ เออ เออว่ะ
โอ้ปี
เปล่า
เขาว่าไอ้โป๊
เออทางนี้ก็ไปได้
ว่าโป
ฝั่งปีนทำไม
ถั่วลัน
ทา
๊
เตา
งนี้
กูแค่รอดูมือลุ้น
ถั่วลันเตา
เนี่ยข้าวกินป่ะเนี่ยเบอร์รี่มันเน่าวะตัวนี้เฮ้ยนี่เห็ดนี่กินไม่ได้
เฉยนี่กินไม่ได้อ่ะ
แล้วเราต้องไปสะพานไหนต่อปงโอเค
บุตร
เห็นละ
เอ้ยปลาบ่าวมีกล่องสายไปเอาก่อนบ่าวมีกล่องแล
โอ้คุณมาก เฮ้ย ไหนกล่องซ้ายไหน
นี่มึงเห็นหน้ากูไหมตรงมาเลย
เห็นแล้วเห็นแล้วเห็นแล้วเฮ้ยมันระเบิดนะ
เออ
ช้าก่อนเราไม่ตั้งใจน่ะ
คิดว่ามันหาง่ายเหรออาหารเนี่ย
เราขอโทษ
ไอ้ริวบักเสียงรอ
เรา
โห
เสียงรอมึงไปเอาเห็ดทัฟเฟิลหน่อย
ว่าไง
กล่อง
เอตเตอร์โฟ
เฮทัฟเฟิลตรงไหน
เสียงรอเห็ดทัฟเฟิลนั่น
โอ้ไอ้เหี้ยกูเจ็บ
เห็นหน้าพี่ไหม
กินบ่ได้กินบ่ได้
เห็นหน้า
เห็ดสีดำ
แต่
พี่บึ้งมากเลย
ไอ้เหี้ยกูไอ้เหี้ยโป้งไอ้เหี้ยไม่คุ้มเลยสัตว์เสียเลือดด้วย
อุ้ยตรงนั้นมีมะเขือเทศนะ
หรอ
เฮ้ยอย่าเป่าแต่เล่นอย่าเป่าแต่เล่นแต่มันโกงมาก
ทำไมอ่ะ
แต่มันคืออะไรอ่ะ
คือเมื่อวานน่ะที่ผมเอาชีวิตรอดปีนกันได้จนถึงด่านสุดท้ายแบบเสร็จสิ้นแล้วเพราะว่าแต่แล้วก็มันมีตะเกียงฮิวได้ตลอดด้วย
อ๋อแต่มันโกง
อ๋อตะเกียง
แต่เนี่ยอะไรเนี่ยเวลาเป่าแล้วแบบ
ไงอ่ะ
stamina จะไม่ลดมาดิผมเป่าให้ดูเดี๋ยวมาเดี๋ยวเป่าให้
เดี๋ยวไป อุ้ยชิบหาย ระวังโดนเข็มไอ้ริว
แล้วพี่เป่าเล่นหมดแล้วแล้วมันไม่เหลือแล้วเนี่ย
ไม่หมดไม่หมดหมดได้ไงอ่ะ
หมดแล้วอะดูดิอะ
อ้าวเหี้ยไอ้ริวแม่งเล่นหมดเลยว่ะโป้งดูดิ
เหลือแต่ลมแล้วไม่เหลือเอฟเฟกต์แล้ว
อะไรอ่ะ
พี่นี่แหละเล่น
อะไรวะไอ้กูไม่มีไม่แรงแล้วว่า
แซกโซโฟนน่ะ
เลือดก็ไม่มีว่ะตอนนี้เอ้ยไอ้ตัวอี้ไปไหน
ได้ไหมพี่บ่าว
เฮ้ยจับมือ
เอ้ย
ดึงหน่อยดึงหน่อยสวยสวยสวย
เอ้ยสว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 ยปูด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 
มันถึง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 
ปูดปูด
โอ้ยมึงยิงดิกูโอ้ยกู
จับจับจับเฮ้ย เฮ้ยจับหน่อยจับหน่อยจับหน่อย
โอ้ ไอ้โป้กูตาย
จับหน่อยจับจับ พี่บ่าว
ไอ้ผมไม่จับหัวกู
เฮ้ยเราที่ชุบอ่ะไม่เปิด
ยังไม่ตาย
ไอ้เหี้
แป๊บนึงแต่ถ้าเราถึงยอดแล้วก็
ยทำไมมันล่วงไกลจัง
ถ้าเราขึ้น
ไอ้ริวไอ้ริวไอ้สัตว์แดกหมดเลยเฮ้ยของกูอ่ะกูหิว
ของพี่มันใช้ตอนชุบชีวิตไปแล้ว
ไม่ใช่มึงแดกเมื่อกี้สดๆเลยหน้าส้นตีน
เฮ้ย
เอามาแบ่งหน่อยกูหิว
มึงเฮ้ย
เอาขนมอันนี้กินแทนไหม
ป้อนมา
อุ้ยไอ้เหี้ย ด่านเดิม
เอามาเร็ว
เนี่ยอะไรกินนี้กินนี้กินนี้หิวโอ้ยเฮ้ยเฮ้ยใครโดนอะไรอ่ะ
ปัง เออเออ
กินนี้กินนี้พี่โป๊งกินอันนี้กินแล้วพักแล้วเนี่ย
โอ้ โอ้
ปีหน้ามึงรอรับอันนั้นเลยไอ้บ่าว
อ๋อมียาแก้พิษนี่
ยังเหลืออีกยังเหลืออีกแป๊บนึงแป๊บนึงแป๊บนึง ไอ้โป้งไอ้สัตว์
พี่โซขึ้นมายัง
มาแล้วจ้า
เอากระเป๋ามานี่ดิ
ไอ้บ่าวมึงเหยียบอันนี้เหรออันแดงๆนี่เหรอไอ้บ่าว
เออนั่นน่ะเออเดี๋ยวมึงนิ่งๆก่อน
เดี๋ยวกูเห็นอันนี้
เฮ้ย
โอเคมาหน่อย
เฮียเจ้าของเก็บ ว้า
เฮ้ย
เฮ้ย
ไม่เป็นไรกูใช้ต่อเลย
เฮ้ย
มึงก็ ไม่ดูเนาะตาน้ำตาเรือเนาะ
เฮ้ยนี่ไงนี่ไงนี่ไงมึงอย่าเหยียบนะน่ะน่ะ
ตามมาตาเลีย
เออกูเห็นแล้ว
เออ ไปต่อพร้อมแล้ว
รีบไปจากตรงนี้เออ
แต่ไม่ได้ไม่พอแต่ไม่ได้ไม่พอแต่ไม่ได้ไม่พอไม่
กระโดด spacebar spacebar spacebar
โอ้ช่วยอยู่ช่วยอยู่ ว้าย กูจะแตก มา
ปัง
ยากอะยากอะเอาอย่างนี้กว่าง่ายกว่าง่ายกว่า
ไป
เอาไหมเอาเชือกก็ได้เอาเชือกดีกว่าเชือกเชือก
เอาแบบไหน เออเชื่อดีกว่ากูไม่ไหวครับ กูไม่ไหวเกี่ยวเส้นสีเขียวว่ะไอ้บ่าว
แก้วหูกูแทบแตก
ตรงนี้ตรงไหมอ่ะตรงนี้พอดีไหม
จริงนะ
ได้ยังอ่ะได้ยังอ่ะ
เฮ็ดแล้วเฮ็ดแล้วได้แล้วได้แล้วปังไปเลยปังเดินมา
ปักเลยปักเลย
เดี๋ยวอะไร
แล้วก็กระโดดตึ๊ก
ครับปักเลยครับปักก็ปักเลย
ปักเลยปักเลยปักเลย
ปักเลยปักเลยปัก
เออ
สวย
มา
ปัง
มันยากไงวะปงโอ้โห ทำไมมันไกลยังวะ โอ้ เออดวงพวกมึงอ่ะดวงมึงอ่ะโดยได้ดิมึงโดยได้ดิเฮ้ยโดยได้ดิ ปอมา
ว้าวว้าว
ผมต้องกลับไปก่อนผมมันฝืนไม่ได้ผมต้องกลับผมเกาะถึงแล้วเกาะสไลด์ลง
เออเออ
เฮ้ยเฮ้ย
เฮ้ย
สวยป้องสวยป้อง
นี่คือจอมยุทธ
เอ
นี่คือจอมดูดึงดึง
ชิบหาย ชิบหาย
อ
อ๋อโอ้ยเย้
ชิบหายเลย
เอาเร็วไปเร็วเร็วเร็วหามุมกล้องอยู่เร็วมา
ชิบหาย ชิบหาย
หามุมกล้องได้แล้วเร็ว
ชิบหาย
มา
ชิบหาย
เดินเลยเร็ว
เดี๋ยวเดี๋ยว
จะหามุมกล้องทำไม
เดี๋ยว
หามุมกล้องเฮ้ยเร็ว
เดี๋ยวหามุมกล้องก่อนเลย
เร็ว
เฮ้ย พี่บ่าว
เออเออเออดิเออเฮ้ยเฮียอะไรมึงไม้ได้ดิ
อะไรอะ ไอ้บ้ามึงจะมาแต่โก้หรอ
เฮ้ยเฮ้ย เฮ้ยเฮ้ยกูร่วง
แต่เอ้ยเอ้ย
เฮ้ย เฮ้ย เฮ้ยเฮ้ย เฮ้ย โอ้ยไปกดแอนิเมชันเล่นกูไปกดแอนิเมชันเล่นนี่อ่ะ กูจะกดท่าอื่นไม่ใช่ท่านี้
ลงไปรับก่อนไหมตายไหมพี่บ่าว
เออ
อุ้ยหรือเปล่า ตรงนี้
เอ้ยกูหิวว่ะมีอะไรกินไหม
กูไปกดแอนิเมชันเล่นไอ้เหี้ยไปโดนอารมณ์เฉยเลย
แล้วไปทางไหนต่ออ่ะ <laughs> วน101
กูตายแน่เลยว่ะ
เป่าให้เป่าให้
เป่าเป่าเป่าไง
เป่าเป่าให้หน่อยเป่าให้หน่อย
ปัง
เฮ้ยสวย
สวย
ไอ้ปังไ
เอ้ยมันเป่าระหว่างทางได้แล้วไปเลยแล้วไปเลย
ไปปังเป่าปังเป่า
อ้ปังไม่ถึง ไอ้ปังไม่ถึงคนเดียว
สวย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 
สวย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 
ไอ้ปังไม่ถึงคนเดียว
ปังถึงไม่ใช่หรอ
ปังต้องเป่าอีกปัง ปังเป่าอีก
ไม่ถึงแน่เลยว่ะ
หมดแล้วเหรอปัง
ชิบหายละ หมดละผมหมดแล้วปัง ปังใจหมดยัง
ปัง ปังได้หมดแล้วเหรอ
เฮ้ย
เฮ้ยเฮ้ยโบโบ
ปัง
เฮ้ย
โบมึงเป่าให้ตัวเองไอ้เหี้ย
พี่บ่าวพี่บ่าว
เออรอรับอยู่รอรับอยู่รอรับอยู่ไปปล่อยดิปล่อยดิปล่อยแล้วกดโอ
เฮ้ย
้ ตายไอ้โป้งตาย ไอ้โป้งตาย
เครียดเหรอ
เดี๋ยวผมลงไปอุ้มปังเองผมลงไปอุ้มให้
กูตาม ไปติดกูตามไปติด ไอ้เหี้ยกูนึกว่ากูลงได้แล้วคุยเอ้ย
โดนแล้วตาม
ถั่วลันเตาอุ้ย
โบโบ โบโบ โบโบแบ่งมาด
ถั่วลันเตาองุ่น
ิ ไอ้งก
อะไร
วิว
มึง
กูก็
ไปทาง
ขี้งกเกินอ่ะ
หิวเหมือนกัน กูก็มีปากกูก็มีอะไรกันมึงก็มาสิเกิดมาแน่หรอก็มาแน่
เออกำมันเตอร์เฮ้ยผมว่าไปนี่ง่ายไหมง่ายนี่
ไอ้เหี้ย
เออมันไปห้องนั้นก็ดูง่ายอยู่นะ
ฮัลโหลมาทางต้นมะพร้าวไม่ง่ายกว่าเหรอ
ไม่ได้ปีนมาแล้ว
อ่ะ
สูก็คิดเองแหละ
ทาง
สู
ไม่ ก็ทาง
เออ
ฝั่งจำไม่ได้หรอฝั่งพาไปทางต้นมะพร้าวทางนี้ไม่ใช่หรอเดี๋ยวแล้วก็ขึ้นเนี่ย
ใช่ใช่
ไอ้บ่าวชิดซ้ายมานี่
เราชิดซ้ายอยู่เพื่อน
โอ้ถั่วลันเตาไปแล้วอ่ะ
ไม่ไปก็อยู่เนี่ยจะให้ไปไหนอ่ะ
เนี่ยฝั่งจำไม่ได้สะพานไม้ไผ่เนี่ยที่เราปีนกันเนี่ย
เออจำได้ละ
ไปทางนั้นเหรอพี่โต
ไปทางไปทางไอ้โป้ง
ถั่วลันเตามาทางเนี้ย
ไม่ไปทางไอ้โป้งแต่มีหน้าคนเยอะกูอยากลองปีนมาดูของ
เออไปทาง
ไม่มีอะไรหรอกอย่าไปต้องตามมา
อ๋อหิวเหรอ
ไม่หิวไม่หิวท้องอิ่มเลยตอนนี้เฮ้
ทุกคนดูไอ้บ่าวดิทุกคนดู
เฮ้ เฮ้ ดู
เฮ้ย
ไม่ให้กูลองปีนเฉยๆลองแต่ไม่น่ามันหิวยากขึ้นมันหิวยากขึ้นชัวร์แล้วมันตันอ่ะ
ดูดิ ไอ้บ่าวตายเลยเดี๋ยวกูชุบให้
ไม่ชุบพี่อะไรล่ะ ไอ้โป้งนำทางมาดิ มา ทิ้งแม่งเลยมันหนักเราสะพายกระเป๋ามันจะหนักไหม สะพายจะไม่หนัก ทิ้งไว้ก่อนนะ ลองดูดิอันนี้ใช้ได้ไหม ไหนอะที่ชุบอะ Pandora Lens Box อะไรคือ Pandora Lens Box พักตรงนี้ก่อนก็ได้นะค่อยปีนใหม่
พี่ซีเราเอ้ย
เฮ้ยใครก็ได้ลงไปดูโซอี้หน่อยดินี่ขนาดล่วงมาแล้วอุ้มหน่อยอุ้มหน่อยปกหน่อยชุบเรื่องอะไรก็ได้
มึงเป็นรถไหม
อุ้มอุ้มมาก่อนอุ้มอุ้มมาก่อน
เฮ้ยไอ้เหี้ยตรงนี้มัน
เร็ว
อนาคตทาซานอยู่ไม่ไกล
ลงไปไม่ได้ กระโดดจับยังไงวะ
สไลด์ลงสไลด์ลงเร็วค่อยๆเร็วอุ้มหน่อยอุ้มหน่อยดีเร็วเก่งมากเร็วสุดยอดเร็ว อุ้มไว้อุ้มไว้อย่าเพิ่งหิวเร็ว ดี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 ปลุกปลุกปลุกเขย่าเขย่าได้ไหมเร็วเขย่า
เฮ้ยแป๊บหนึ่งนะมันโหนไม่ไปอ่ะเป็นไรอ่ะ
ก็มันน่าจะหนักอ่ะดูแล้วน่าจะหนักโซอี้อ่ะตัวน่าจะหนัก
เอ้ย
กูว่าน่าจะได้ชุบคนอื่นแทนแล้วโคตรเชี่ยเลยสัตว์เออ โอ้ย แม่งเอ้ย
วันนี้มันอะไรวะผมอยากรู้อ่ะ
ไม่ได้ชุบแล้ว ไม่ได้ชุบคนอื่นแล้วไม่ได้ชุบคนอื่นแล้ว มันจะรีบไปหาโคตรป้ามาเลยไอ้เฮียมันรอก่อนดิเขายังมากันไม่ครบเลยเขารีบเฮียอะไรน่ะ
เฮ้ยเดี๋ยวผมลอง revive เฮ้ยแต่พี่โซอี้ไม่ตื่นนะ
ก็งงอยู่เนี่ยทำไมไม่ตื่นวะแม่งเอ้ยแต่ละมือแต่ละเด
เฮ้ยกูฟื้น
เอาชุบผิด
ก็ชุบปังไง
แบลของโอ้มึงจะรีบไปไหนละโปงมึงไม่รอกันก่อนนะมึงจะรีบไปหาโคตรป้ามาเลย
เอาโซอี้ล่ะ ไม่กูว่ากูจะไปรอ
ยังไงล่ะมึงไอ้เฮียตายหาตายโหง
เอา
คือ
ซะ
อุ้ยไม่ทันละ
ตอนแรก เอาปอบไปซื้อตอนแรกผมอาจจะชุบพี่โซเว้ย
เฮ้ย เฮ้ย
เฮ้ยเฮ้ย
อ๋อเป็นวิญญาณไปแล้ว
อยู่ตั้งนานก็ไม่ชุบกู
เป็นวิญญาณ อีพัก อีพัก
เอ้ยเอ้ย
ปีนก่อนปีนแล้วค่อยกดอี
อีปังอี
ปัง
ปีนปีน
ปัง
ปังปังอี
อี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 
ปัง ปังอี
ใจเย็นๆใจเย็นๆโลก
อีไหนวะอี
ชี้ห่วงเลย
นี่ไงเหลืองๆอ่ะ
แล้ว
มองห่วงดิมองห่วงเลยอี
ไม่ ตรงนั้นไม่
มองห่วงเลย
มันยากไปเหรอวะ
พี่บ่าว
มันยากไปเหรอวะเว้ย
ตัวขึ้นไปก่อนใช่ปะ
มาขึ้นมาขึ้นมาขึ้นมา
ไม่ พักอีก่อนพักอีก่อนพักอีก่อน
พักอีพักอีพักอีได้เออตรงนั้นแหละสวยเนี่ย
พักอี
อ่ะพังละสวย
แบบนี้โป้งแบบนี้
สวย
โป้งเฮียแบบนี้มึงทำไม่ได้หรอโป้งแล้วค่อยปีนใหม่เออค่อยปีนใหม่แล้วพักตรงนี้เอ้ยพักก่อนพักก่อน
พักก่อนพักก่อนพักก่อน
แล้วปีนขึ้นตรงเขียวๆพื้นเขียวๆตรงนี้
กด E ออกแล้วก็นี่ แล้วกด E ออกไม่ได้ต้อง spacebar แล้วก็เกาะแล้วก็ขึ้น
เออไปเออขึ้น
ถึง
เออ เออ
ถึง
สวยเนี่ยโป้งเอ้ยโป้งมันยากเหรอโป้งแทนที่อยู่ด้วยกันโป้งเฮีย
พัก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 
ก่อน
อุ้ยนั่นไงนั่นไงเจอแล้วเจอแล้วปั๊บใช้บัสคัสไป
ลงหินไปก่อน ลงหินไปก่อน ตรงไปตรงไปตรงไป
มีตอนเล่นเป็นควายตอนตายเป็นโค
ตรงนี้แหละตรงนี้แหละก็เลี้ยวซ้าย
กูเพิ่งเคยเจอนี่แหละ
อะไร
ไม่ใช่ไม่ใช่ยังไงไม่ได้พูดถึงเธอนี่ร้อนตัวทำไมอ่ะ
โอ้
เอ้า
โอ้ก็แกพูดตอนเล่นเป็นควายอ่ะ
เฮ้ย ไม่มีนะ
คือเราเพิ่งตายรอบแรกเองอ่ะ
ไม่มีไงก็ไม่มีไงก็ไม่ได้พูดชื่อไง
เราเพิ่งตายรอบแรกเองอ่ะ
ก็ไม่ได้พูดชื่อจะร้อนตัวทำไมเรา
ทำไมต้องพูดกันขนาดนี้อ่ะ
ไม่ได้พูดชื่อ
วิ่ง
ไหนไม่เห็นฟื้นเลยอะ
เอาสบอ
อ๋อ
เอาสบอ
เอ
เออเอาสบอ
นี่ไป
อ
สักกันบอ
ฉันหิว
อุ้ยมัน
นี่ไงนี่ไง
น่ะ
ร้อน
นี่ไงนี่ไง
มามึงเชื่อกูไหมดู
ทางงู้นไหมทางงู้นไหมทางงู้นทางงู้นทางงู้นมันมีที่พักด้วยเยอะด้วย
หัวใจ
ดู
อะไร
ลงทะเบียน
ดู
อะไร
เอากลับไปเอาเก็บรักษา
แล้วถ้าคนอื่นก่อนแล้วมันพังอ่ะ
ยอมพบกันคนเธอแล้ววันนี้แค่แรก
เฮ้ยเพียบเกาะไม่ทัน
เห็นหน้า
มันจะหลุดแล้วมันจะหลุด
เฮ้ยหมดหมดหมดมันพังมันพัง
อยากไม่ฝากฉันนะเธอใจมาเธอ
อย่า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  อย่าอย่า
แลกเบอร์โทร
พังหมดเลยแต่ไม่น่าที่กูเรียนมา
โอ้โอ้โอ้ อุ้ยอันนี้บัฟอย่าใช้อย่าใช้อย่าใช้พี่บ่าวหนูว่า
เฮ้ยเอา
โอ้ย
อย่าใช้อย่าใช้อย่าใช้
ใช้ได้
อย่ามีใครไปแตะต้องมันเด็ดขาดมันคือบัฟขอร้อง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 
มันนะรูดได้แต่อย่ารูดไปรูด
ไอ้โป้งมึงแตะต้องทำไมอ่ะ
มันฟังผม
ไม่มีอะไร
นี่ไงไอ้เหี้ยตายซะมึงอ่ะตายซะไอ้เหี้ย
อุ้ยดูมันแทง
โอ้ยเอา
โอ๊ย
โอ้ยกูตาย
แล้วไปเหยียบทำไมอ่ะตัวอี้
หนูไม่รู้ที่พื้นมี
คุณลบหลู่ไหมล่ะ
ก็หนูไม่รู้
ไม่
แน่จริงอย่าลบหลู่
ฟังผมพี่บ่าวมันไปได้แต่อย่ารูดไปรูดมาบ่อย
หนูไม่
ไม่รูดไม่รูดไม่รูดทีละคนทีละคน
อ่า
จะไม่ cast เกมจะไม่ cast เกมจะไม่
อ่า
cast เกมจะไม่ cast
สวยสวย
เกมจะไม่ cast
ไม่แค่จริงเหรอ
เกมจะไม่ cast เฮ้ยได้ว่ะได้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 
เออแค่
Let's be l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 et's be แก
เฮ้ย ว้า
ว้าย
ว้าไอ้บ่าวตายแล้
ร้อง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 นี่ไงตัวอี้ไป
ว
ตายจริง ไม่ติงนาง ตายจริง ไอ้ปงก็ตายตาม ไอ้ปงก็ตายตาม ปงเซ่ เราจะถึงข้างบนกันไหม ลมพัดลมเพ มีกล่องไหมอ่ะมีกล่องไหมอ่ะอยากได้กล่องอ่ะโอ้ลมเมื่อไหร่จะหยุดอะลม จงหยุด หยุดโอ้มันแรงขนาดนี้เลยเหรอวะลมผีนะโง่ใส่หัวไป
โดนซะบ้างบาปกรรมอ่ะ
อีผีนะโง่ใส่หัวไปชิวชิว ชิว ชิวชิวไอ้ริวมึงยืนรอทุกตีเลยครับกูจะไปแล้วไม่ได้ก็ต้องได้ไม่ได้ก็ต้องได้ไม่ได้ก็ได้โอ้มันยากมากริวไม่ได้มึงมาไม่ได้แน่นอนอ่ะมึงโอ้
แท่นเดี๋ยวเราพี่ริวตุยสนิทก่อนทำดีมากพี่เผาถั่วลันเตา
เขาเลยนะ ไอ้บ่าวมึงห้ามเปิด สัตว์ ด่านต่อไปแม่อะไรวะ
กูมีสิทธิ์ได้กินทุกอย่างเพราะกูเป็นคนพามา เฮ้
โอเค
เฮ้ยทำไมมันเหลือริวสองไม้
สัตว์
อุ้ยกินหมดเลยเหรอ
อ๋อมันเหลือไอ้ริวกับกูไงมันเลยมีแค่สองไม้ที่เหลือหาย
ลูกออนมาแล้ว
เกมพีคค่ะกดเลย
มาแล้วครับสวย
นี่ เกือบไปแล้วถ้าพี่ริวพยายามปีนอยู่แล้วก็
มึงเอามาเลยอาหารน่ะ
ไม่มีไม่มีไม่มี
ขอกินหน่อยดิหนูตุยนานแล้ว
เก็บยาไปด้วย ใครมีกระเป๋าอ่ะโอ้โหเหี้ยกระเป๋าหายหมดเลยนี่หว่าส้นตีน ไม่มีกระเป๋าที่ว่างแล้วเก็บยาไปด้วย
หิวอ่ะ
อุ้ยเหี้ยนรก
ว้าว
โอ้โห
โอ้
ว้าว
เนี่ย
ว้า
อยู่ไดโนเสาร์เหรอ
ว สวยจังเลยอ่ะ
เฮ้ย stamina หมดว่ะ
อีนางตัวดีไฟข้างหลังไฟข้างหลังภูเขาไฟ
จริงๆนะเปล่า
พี่ตุ้ยเร็วๆไฟนรกมาแล้ว
หิวของอุ้ยหิวของ
แล้วมันจะไปยังไงเนี่ยพี่บ่าวเฮ้ย
ไปยังไงอ่ะไปอะไรอ่ะ
เอ้ย
ตามมาดิตามมาดิ เพราะว่าน่า
ฮะ
ไม่เอากล่องเหรอ
จะมาผิดทาง นี่ไง พี่แค่เหยียบหน้ากูขึ้นเลยอุ้ย มันเหยียบได้แต่มันต้องรีบไปอ้าวลาด
ไหนวะ
ลา
ไม่ทันแล้วไม่ทันแล้วหินมัน
ด
โอ้ยโอ้ย
เป็นแดงแล้วไม่ทันแล้ว
อุ้ยชิบหายแล้วไง
ต้องกลับต้องกลับ
ชิบหายแล้วไงชิบหายแล้วความหิวโลภปัญหาไม่ต้องไปต่อต้องไปต่อ
ใครมาผลักกู
ต้องเดินไปต่อ ต้องเดินไปต่อ
แม่ง
ต้องไปต่อ
ใครผลักไม่มี
ไอ้เหี้ย
ใครผลัก
ไปซ้ายต่อไปซ้ายต่อไปซ้ายต่อ้
อุ้ยเอ ย
เร็ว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 มันเวลามันเร่งเวลามันเร่ง
ทางนี้ไปได้ไหมเนี่ยมันต้องไปทางนี้จริงๆนะเว้ย
ได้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 เหยียบทนก่อนเหยียบทนก่อน
รอนิดนึงรอนิดนึงรอนิดนึงนะ
ทนก่อนทนก่อนทนก่อนเฮ้ย ร้อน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 หนาวร้อนร้อน ตรงนี้เป็นดินเป็นดินหมดเลยยังไม่เป็นลาวาโอ้ เกือบตีไงเก๋
ปังกระโดดมาปังกระโดดมา
มันร้อนเรื่อยๆ มันร้อนเรื่อยๆทุกคน
ปัง
มันร้อนเรื่อยๆต้องปีนที่สูงปีนขึ้นที่สูง เฮ้ยมันหายร้อนแล้วมันหายร้อนไม่เป็นไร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 มันหายร้อนแล้วลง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  รีบไปนู้นรีบไปนู้นรีบไปนู้น
ไต่โซ่ไต่โซ่ไต่โซ่
ไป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  อุ้ยร้อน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  เฮ้ยใครเขาเบียดอะไรกูวะ ค่อยค่อยค่อย
มาดึงเลย
มันต้องดึงด้วยเหรอ โซเย่
ดึงดิ เอา
พี่โซอีหลุด
บอกไหมอ่ะ
เชิญได้นะจอยมาได้นะโซอี้
ได้เหรอมึงรู้ได้ไง ทำไมมันร้อนๆวะริว
เฮ้ยร้อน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 
ริวต้องไปริว
โอ้ยโอ้ยโอ้ยร้อนร้อน
ริว
ไปทางไหนวะ
ร้อนริวไอ้เหี้ยร้อน
เฮ้ยมันลามมาแล้วไอ้เหี้ย
มันใช่มันลามต้องรีบเปลี่ยนหินระวังหนีไปก่อนหนีไปก่อน
ว่ะ
หนีไปก่อน
ต้องไปทางนี้นี่
ทางไหน
ตัวอี้เข้าไม่ได้แน่เลยอ่ะโอ๊ยโอ๊ยร้อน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 
มาแล้วปังอุ้ยร้อน
เฮ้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 ใคร
ได้ปะได้ปะได้ปะ
เฮ้ยใครเป็นอะไรวะ ไอ้เขาโดนไฟดูดเมื่อกี้แล้ว เฮ้ยจะถึงแล้วเร็วค่อยๆใจเย็นใจเย็นใจเย็นได้ใจเย็น
นี่ไปทางนี้ทางนี้
โอ้
เร็วพี่จะตกเร็วเร็ว
ข้างบนร้อนนะข้างบนร้อนนะ
แป๊บนึงผมเพิ่งถึงผมเพิ่งถึง
พี่เร็ว เร็วเร็วเร็ว
ใจ
ผมเพิ่งถึงมื
เร็ว
ใจเย็น
อ
เร็วโอ้
ปั
ไอ้ปอตายแล้วเร็วต้องไปต่อ
งขึ้นมา ปังขึ้นมา
เร็วเร็ว
ผมเพิ่งถึง
มันร้อนเร็วไม่รอดแล้วไม่รอดแล้วต้องไปต่อ
ปังมันละ ปังไปแล้ว ปัง
เฮ้ย ชุกอะไรเนี่ยอุ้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 ยร้อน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 โอ้ยโอ้ยร้อนร้อน ด่านนี้ง่ายสุดแล้วมั้งนี่ เทียบกับด่านที่ผ่านมาที่แม่งต้องปีนขึ้นสูงๆอันนี้มันมาง่ายๆเลย อันด่านนี้ง่ายสุดละ เร็ว เร็ว
กลับมาแล้วแต่ว่าเริ่มใหม่ว่ะ
เริ่มใหม่อะไรคืออะไร
โจอี้อยู่ฐาน
อ๋อไม่เป็นไรไม่เป็นไรเดี๋ยว save ตรงนี้เอา หืม
ฮะอะไรนะ
ไม่มีชุบแล้วเด้มีนี่ชุบนี่ชุบนี่ แม่งเสือกตายอีกไม่ใช่โป้ง
มันมีสุด
อ๋อโอ้
อ๋อเก็บยาไปมั่งนี่กระเป๋ากูเต็มหมดแล้วหนักก็หนักไอเวน
มาแล้วมาละ
อะไร โอ้
เออ
มา ทำอะไรให้เรียบร้อย
ขอกินหน่อย
หิวหิวขอกินด้วย
แป๊บนึงนะ ไปทางนี้เหรอมันดูไม่มีอะไรเลยมันดูแบบชิวๆอ่ะโอ้โห
โอ้โห วัด
วอดฟ้า แป๊บนึงนะเฮ้ยฮัลโหลเราต้องไปทางเดียวเลยเราไปคนละทิศคนละทางแล้วเนี่ยเฮ้ย
กำลังไปทางเดียวกัน
ขึ้นนี่ก่อนนะ
เอ้ยอยู่ข้างบนแล้วเหรอ
เออ
เฮ้ยฝั่งมันไปทางไหนนะ
เอ้ยเราขึ้นไปแล้ว
ขึ้นนี่แล้วขึ้นนี่ได้นะนี่
ก็ขึ้นเลยก็ขึ้นเลยดิ
ยากกว่านี้สูงเลยว่ะ
เอาสุอีตกเหรอเฮ้ย
ตัวอี้อ่ะ ตัวอี้ตายแล้วเหรอ
พี่ไปเลย
โอ้โหเจริญจริงๆ เจริญพวงละไอ้สัส
เลย 3 4
เฮ้ยมีเชือกเหรอมีเชือก
โอ
2
มีเชือกมีเชือก
เคโอเคผมได้ที่พักแล้ว ผมได้ที่พักแล้วแต่มันร้อนมากเลยว่ะแป๊บหนึ่งนะ
ค่อยๆมาเรื่อยๆมาเรื่อยๆดิ ลืมเลยมีเชือก
พี่ขอมือหน่อยขอมือพี่ดาว
เอ้ปักเชือกอยู่ปักเชือกอยู่ใจเย็นปักเชือกอยู่ปักเชือกอยู่
โอเค
ปักเชือกอยู่ต่อเชือกได้ไหมก่อนเชือกได้ไหม
โอเค
ก่อเชือกขึ้นมาก่อ
ปักเลยปักเลย
อุ้ย
เชือกขึ้นมา
ก่อนแล้วก่อนแล้วสวย
ขึ้นมาโป๊ะโป๊ะโป๊ะ
สวย
อุ้ยเออ
โป๊ะ
เออ
ขึ้นมาเชือกมาขึ้นเชือกมาอย่าร้อนตายอย่ายืนนาน
เยอะกูตาย
ไปแล้ว
เอา ได้ไงอะโป๊
เราได้สูญเสียมาอีกหนึ่งคน
โป๊
ตุยแล้วตุยแล้ว
เอ้ยแล้วไปไงต่อเนี่ยแม่งเอ้ยกูยังอยากมีคนอยู่ด้วยดิวไอ้สัส
มึงจะเบสทำไมน่ะ
ตอนเสียงหัวใจผม
ไอ้ริวดีๆริวเหี้ย
โอ้โหไหวไหมเนี่ย
เฮ้ย
ได้
ไอ้สัตว์มึงได้กูได้เหรอ
มาเลยท่าน
มึงได้กูได้เหรอ
ท่าน
ยืนได้ยืนได้สวย
ท่านเฮ้ยสวยท่าน
สวยริวสวย
ขึ้นไปขึ้นไปตรงยาวเลย
เฮ้ยไอ้เหี้ยเบียดพี่
โอ้ยโอ้ย
มึงได้ยินเสียงไหม
เฮ้ยเขาเป็นเหี้ยอะไรกันวะ
มึงได้ยินเสียงไหม
ข้าวกู
กลับแค่ครับกลับแค่ มึง
เฮ้ยมึงเอามาหาป้อมึงเหรอ มึงจะกินข้าวเหี้ย
เฮ้ยแต่ว่ามึงจะถึงแล้วนะไอ้บ่าวแต่ว่ามึงจะถึงแล้วเนาะเนี่ยตกเข้าไปมึงถึงเลย
ไม่ไหวแล้วเนี่ยกูไม่ไหวแล้วเนี่ยกูไม่ไหวแล้วกูหิว
ถั่วเตา
เหลือแต่กู
ผมให้กำลังใจแล้วถั่วเตา
คนเยอะแยะ คนไม่มีเยอะแยะมันเหลือกูคนเดียวข้าวก็หิวไอ้เหี้ย
ข้างบนมีข้าวรออยู่พี่มาเป็นโล่ชิ้นเจโตโตของพี่คนเดียวอ่ะ มีอยู่เว้ย
เออเดี๋ยวให้กินสี่อันเลยผมไม่กินได้ให้พี่กินหมดเลย
พี่ เออหนูไม่กินหนูไม่กินเอาเลยเอาเลยหนูแบ่งหนูแบ่ง ปัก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  ปัก
ไม่ปากถั่วเตาเว้ย
แสบหูไอ้เหี้ย
ถั่วเตาไม่ปาก
ปัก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 สวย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 คนเตาสวยครับสวยเตาเก่งมากเก่งมาก
ปากปาก ปากสวย ไปต่อถั่วเตา
ไปพี่
ไป
คนเตา
ชิบหายแล้วหมด ถั่วเตาปาก
ไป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 เดิน
ปาก ปาก ไม่นะไม่
ทำไมมันเหลือกูแค่คนเดียว
แล้วมัน
1 ชั่วโมง 38 1,600 เมตร ไอ้เหี้ย กูอยากไปต่อกูอยากไปต่อ แม่งเอ้ยกูอยากไปต่ออ่ะ